คุณสองคนเนี่ยมาตั้งห้องคุยกันอะไรเนี่ย
กูอ่ะเฉยๆไอ้บอยอ่ะหนัก
และเอาจริงๆนะเนี่ยถ้าสามคนแล้วเนี่ยภาพใครแคปเอาไว้เนี่ยแม่งเหมือนเกย์ตะวันออกกลางตั้งห้องแชทกันเองนะ
<laughs>
หนวดเยอะ
เออเหมือนจอดอูฐไว้ตรงนี้แล้วก็มาเดินมาคุยกันอะไร
จอดอูดแล้วลงมานั่งกินกาแฟ
คุณป้องมาคุณป้องมา
ใช่
ป้องไหนอ่ะป้องน้องเอ้ยอีนา
ป้องนวัดแต่ชวนไม่ได้แล้วอ่ะมันชวนได้เท่านี้เองว่ะ เกสมึงชวนได้บอกว่ะ
มึง ชวนไม่ได้เพราะว่ากูไม่ใช่เจ้าของไลฟ์
ในทวิตค่ะพี่บางทีหนูก็ซีเรียส
แค่ในทวิตอย่างเดียวใช่ป่ะ
ทวิตคือไอ
โอ้ย
ค่ะพี่
ทวิตคือไอที่เขาแซวใช่ป่ะเขาไม่ได้ว่าใช่ป่ะ
ค่ะพี่แต่หนูก็ซีเรียสเหมือนกัน
หนูไม่ต้องซีเรียสไง
เฮ้ย
อ๋อเฮ้ย
หนูบอกเขาได้ว่าหนูเป็นเพื่อนบอย ปกรณ์อย่ามาบูลลี่ฉัน
เออ
เออใช่
เป็นเพื่อนกับพี่ได้นะคะ
ตอนนี้
ฮะ
แพลว
เธอไม่ได้เป็นแค่เพื่อนบอย ปกรณ์นะแต่ว่าเมื่อวานเธอง้องอนกับอเล็กด้วยเธอจำได้ไหม ที่เธอที่เมื่อวานอเล็กงอนเธอแบบเป็นได้มากกับเพื่อนแล้วนะกับอเล็กอ่ะ ที่เมื่อวานเธอง้ออเล็กอ่ะ
ค่ะพี่
อืมอเล็กเป็นสัตว์เลี้ยงเธอนะ
เธอลองง้ออเล็กเธอลองง้ออเล็กใหม่สิ
อเล็กเป็นสัตว์เลี้ยงเธอนะ
เออ
เอาเธออยากคุยอะไรต่อเธออยากคุยอะไรต่อ
เธอไม่ต้องคิดมาก
คุยเรื่องพี่เล็กพี่เล็กเคยร่วมงานกับพี่ปั้นจันไหมคะ
เออเออ
ไม่อยากร่วมค่ะเคยร่วมแล้วไม่อยากร่วม
พี่คะตอนนี้หม้อหุงข้าวดังเดี๋ยวไปปิดก่อนนะหม้อหุงข้าวดัง หม้อหุงข้าวดังตึ๊กตึ๊กตึ๊กค่ะพี่
ไหนไหนพี่ขอดูหน่อยหม้อหุงข้าวดังอ่ะ ไหน
พี่เอาไม่ปิดแล้ว
ไม่เอาไม่ต้องเขิน
ปิดแล้วค่ะพี่สงสัย ไฟช็อตไฟช็อต
เอ้ยไม่ช็อตดิไม่ช็อต
ไปรี วิวตู้เย็นหน่อยดิรีวิวตู้เย็นที่บ้านหน่อยดิ
จริง ไม่กล้าพี่ไม่กล้า
<laughs> มึงจะดูตู้เย็นน้องอีก
รู้รูปพี่โป๊ปไหมคะ
เห็นไหม พอพี่ปั้
ถอดปลั๊กยัง
นชมว่าตัวเอง
แพลวถอดปลั๊กยังถอดยัง
ตกแล้วพี่ ถอดแล้วพี่
โอเค
พอพี่ปั้นพูดว่าตัวเองหล่อทีนึงหม้อระเบิดเลย
<laughs> แพลวคุยกับพวกพี่อย่าให้ป๊าป๊าว่านะรู้เปล่า
เออ
รู้
บอกป๊าป๊าดีๆ
พี่ว่าแกพักผ่อนค่ะตอนนี้แกไม่สบาย
ว่าคุยเล่นว่าคุยเล่นกับพี่บอย
แกไม่สบายแกพักผ่อนแม่ก็ไม่สบาย
อ๋อ
อ๋อ
บอยบอกน้องเรื่องครอบครัวไม่ต้องเล่า
ตอนนี้พี่เจมส์นอนยังคะพี่
นาง ยังพี่เจมยังไม่นอนหรอก
อยากคุยกับเจมส์เหรอ
อยากเชิญพี่ อยากค่ะ
เอาทีนี้ถ้าเกิดจะคุยกับพี่เจมส์เนี่ยต้องมีคนหนึ่งออกไปจะเอาใครออก
อ่ะให้เลือก
ไม่กล้า
เออ
กล้า
พี่ด่านะถ้าบอกชื่อพี่พี่ด่านะ
เลือก
ได้ไม่
พี่เกดก็ได้ค่ะ เกด ขอโทษพี่เกด
แพลวแพลวให้พี่ออกเหรอ
ไม่
แพลว
หนูไม่รู้
ได้เดี๋ยวพี่ออกให้พี่เจมส์จีเข้ามามึงตามเจมส์เข้ามาคุยกับน้องเลย
ไอ้เจมนอนแล้วไอ้เจมนอนแล้ว
อีเจม ขนาดไลน์ไปยังไม่ตอบเลย
เออมันไม่อ่าน
แพลวตอนนี้ อีเจมส์อ่ะมันออกเพลงใหม่มาได้เคยฟังป่ะ
เออ
ร้องไม่ถูกเลย
คิดมากอะไรของมันนะ
เหรอ
เอางี้
พี่ป้านมึงอ่ะขู่น้องเมื่อกี้น้องเลยไม่กล้าไล่มึงออกเลย
อย่างนี้ เออจริงๆน้องเขาจะไล่มึง
ผมเป็นในวงการผมนักเลงพอตัวผมไม่กลัวใคร
<laughs> โคตรเก่งเลย
ใครๆก็ชอบหนูเอาจริงๆมีแต่คนแบบเป็น FC นี่มีคนมาคอมเมนต์ในรูปพี่แบบพูดถึงหนูเต็มไปหมดเลย
เห็นปะล่ะ
อืม
วันนี้มีแต่คนบอกมารอดูเนี่ยเดี๋ยวลองอ่านคอมเมนต์เลยบอกว่าเอาใครที่ชอบแพลวครับพิมพ์มาบอกหน่อยรออ่านเลย
เออ กูเข้ามาถึงบอกว่าพี่เกดรู้จักพี่กันนภัทรไหม
<laughs> นี่ต้องอันนี้ไอ้เกสเมื่อวานอ่ะมึงไม่อยู่เมื่อวานอ่ะน้องเขาบอกว่า พี่อเล็กวันที่12ธันวาคมปี2563อ่ะพี่อเล็กไปไหนหนูอ่ะไปหาพี่มิก <laughs> อันนี้คือ the best ที่ชอบ number one